จอมใจจักรพรรดิตอนที่ 44 กลับมาจากภูเขาอี้กวน หลานอีจ้านผู้นั้นคล้ายว่าจะตายแล้วจริงๆ จวบจนเที่ยงวันต้วนไปเย่ถึงเพิ่งจะออกจากวังและกลับมาที่โรงเตี๊ยม ถูผู้เจี้ยกำลังนั่งยองอยู่หน้าประตูห้องพัก มือถือลูกท้อน้ำผึ้งกินอยู่ พอเห็นเขาขึ้นมาก็รีบส่งสายตาบอก ท่านอาจารย์หนานนะอารมณ์ไม่ดี หลานชายผู้ประเสริฐอย่าได้ไปหาเรื่องใส่ตัวเลย ต้วนไปเยี่ยนนึกประหลาดใจกลับมาเมื่อไหร่ ถูผู้เจี้ยยืนขึ้นก่อนกล่าวว่าเพิ่งกลับมาเมื่อคืน ต้วนไปเย่พยักหน้าและถามอีกว่าทำไมผู้อาวุโสไม่กลับไปพักผ่อนที่ห้องมานั่งยองอยู่ตรงนี้เพื่ออะไรหรือ ถูผู้เจี้ยชี้นิ้วเข้าไปในห้องทำปากปุ้ยใบ้กล่าว กำลังทะเลาะกัน ทะเลาะกันก็ถูกต้องแล้วต้วนไปเย่ไม่นึกแปลกใจกับเรื่องนี้เลยสักนิดไม่ทะเลาะกันสิถึงจะแปลก หลังจากผลักประตูเข้าไปหนานหมอเยียก็กำลังนั่งถอนหายใจด้วยความโศกเศร้าอยู่ข้างโต๊ะอย่างที่คาดไว้ ถึงจะยินเสียงความเคลื่อนไหวก็ยังไม่เงยหน้า ส่วนต้วนเหยานั้นไม่อยู่คาดเดาว่าน่าจะไปห้องข้างๆนอนหลับอุตุอยู่ในห้องนอนตัวเอง หรือไม่ก็โมโหจนออกไปเที่ยวเล่นเตร่ๆบนถนนแล้ว ฮ่าหนานหมอเยียถอนหายใจเฮือกใหญ่อีกละครั้งหนึ่ง จะเฮือกอีกเท่าไหร่ก็ไม่มีประโยชน์ต้วนไปเย่รินชาให้ตัวเองดื่มรอจนท่านอาจารย์ปลอบเหยาเอ๋อจนหายโกรธแล้วพวกเราค่อยมาคุยเรื่องแม่ทัพเซินกัน แม่ทัพเซินเนาะ หนานหมอเยียฮ่าเห็นชัดๆว่ามันก็เรื่องเดียวกันแล้วทำไมยังต้องมีรอบสองด้วยล่ะไปภูเขาอี้กวนหนนี้พบอะไรบ้างไหมต้วนไปเย่ถามไม่เลยพอพูดถึงเรื่องนี้แล้วนั้นหมอเยียก็ส่ายหัวไม่หยุดก็ไม่รู้ว่าเป็นข่าวลือจากที่ไหนกันแน่พอพวกเราไปถึงภูเขาอี้กวนก็ใช้วงล้อพันวัตตะทำลายค่ายกลได้อย่างสบายสบายผลสุดท้ายพอไปดูในถ้ำภูเก่าก็เห็นว่าโลงไม้ของหลานอีจ้านผู้นั้น ยังอยู่บนแท่นเหมือนเดิมหมุดไม้18ชิ้นก็ยังตอกไว้แน่นหนารอบด้านฝุ่นเกาะหนาเท่าหนึ่งนิ้วมือไหนเลยจะมีวี่แววว่าฟื้นจากความตายแค่โลงไม้เท่านั้นหรือที่ปกติแล้วคนข้างในละต้นไปเย่ถามอีก คนก็ยังอยู่แต่ว่ากลายเป็นกระดูกขาวโพลนไปนานแล้วยังดูออกว่ามีรอยแผลจากกระบี่อยู่บ้างน่าจะเป็นบาดแผลที่ได้รับในวันที่ประมือกับฉิวจีหนานหมอเยียเอ๋ยอยู่ดีก็ไปรบกวนคนตาย ไม่ควรเลยจริงๆพอปิดฝาโลงกลับไปใหม่แล้วพวกเราก็เลยไปหาพระมาสวดมนต์ที่ตีนเขา3 วันค่อยกลับมาต้วนไปเย่ส่ายหัวนี่ไม่คล้ายเป็นแนวทางของท่านอาจารย์เลยถึงขนาดรู้จักปิดฝาโลงให้เขาดีๆและยังหาพระสงฆ์มาสวดส่งวิญญาณให้อีก หากว่าเปลี่ยนเป็นแต่ก่อนแน่นอนว่าจะคร้านไปยุ่งหนานหมอเยียคิดแต่ตอนนี้มีผีน้อยอยู่2 ตัวแล้วควรทำความดีกับเขาเสียบ้างตัวเองไม่กลัวตายแต่จะเกิดเรื่องกับลูกศิษย์ทั้งสองไม่ได้ ผ่านมาตั้งหลายปีดีดักในยุทธภพเกรงว่าจะมีเหลืออยู่ไม่กี่คนที่ยังรู้จักว่าหลานอีจ้านคือใครต้วนไปเย่กล่าวเมื่อพูดถึงลัทธิมารก็นึกถึงได้แค่เฟิงจิ๋วเยี่ยที่ถูกวังจุ้ยอิงกับจัดไปก่อนหน้านี้ไม่นาน มีก็แต่เพียงใช่พันอันคนเดียวที่ยังจำได้มิรู้ลืมพอได้ยินว่าค่ายกลเก้าชั้นฟ้าถูกทำลาย ก็คิดทันทีว่าเป็นหลานอีจ้านฟื้นจากความตายทั้งยังไม่ลังเลร่วมมือกับลัทธิเทียนชาด้วยยังถึงขนาดมาวางกระดานหมากดาราอัคนีแสดงที่เมืองหลวงอย่างเอิกเกริกเพียงเพื่อจะล่อให้เขาออกมาอีกต่างหากก็ไม่รู้ว่าที่แท้แล้วอะไรทำให้คิดเช่นนั้น อีกหน่อยพอจับตัวได้แล้วก็เอามาสอบปากคำสักรอบก็สิ้นเรื่องนั้นหมอเยียเอ่ยเจ้าก็เห็นเองนี่ว่าเขาฟ้าเถาวัลย์ลงหน้าผาไป8 ใน 10 ส่วนน่าจะยังมีชีวิตอยู่ต้นไปเย่พยักหน้าหงึกงัก ครั้งนี้ลำบากท่านอาจารย์แล้วรู้ว่าอาจารย์ลำบากฉะนั้นก็ไปปลอบเหยาเอ๋ยให้โกรธทีสินานมาเย่เร่งเร้าต้วนไปเย่ไม่สะทกสะท้านคำก็เป็นท่านอาจารย์ที่พูดปลอบก็ต้องเป็นท่านอาจารย์ไปปลอบหากว่าข้าปลอบสำเร็จแล้วยังต้องการเจ้าไปทำไมเล่านั้นหมอเยียเสนอแนะไม่อย่างนั้นเจ้าก็ลองเปลี่ยนคนดูไหมอาจารย์คิดว่าแม่ทัพเสินก็ดีมากนะถ้าเป็นเช่นนี้ตัวเองก็ไม่นับว่าพูดโกหกจะกลายเป็นคำนวณอนาคตแทนต้วนไปเย่ตบบ่ากระเอ่ยจากใจจริงท่านอาจารย์ช่างเป็นคนที่ไม่ชวนคนเห็นใจเอาเสียเลยจริงๆนะขอรับลูกศิษย์คนเล็กของท่านนั้นก็ค่อยๆไปปลอบเอาเองเถอะ พอตกเย็นชิวเหยียนก็สั่งส่งทหารอารักขาไปช่วยคนเผ่าชาวยาผู้นั้นปลอมตัวแล้วพาเข้ามาในวัง ต้วนไปเย่อยู่ว่างไม่ได้ทำอะไรจึงย่อมต้องตามไปด้วยและต่อให้มีธุระก็ยังจะตามเข้าไปอยู่ดี ภายในตำหนักที่อยู่ด้านข้างห้องทรงพระอักษรมีใต้เท้ากลุ่มหนึ่งรออยู่ล้วนแล้วแต่รอจะถวายฎีกาทั้งสิ้น ต้วนไปเย่ที่เอนกายอยู่บนต้นไม้เพียงมองมาแต่ไกลก็รู้สึกปวดหัวแล้ว ยิ่งเห็นเถาเหรินเต๋อต่อแถวอยู่ด้านหน้าสุดก็ยิ่งปวดหัวมากกว่าเดิม หลายปีมานี้สายลับของจวนชีหนานอยู่ในวังหลวงจะคอยส่งข่าวมาอยู่เรื่อยๆบอกว่าใต้เท้าอัครราชครูผู้นี้รบเร้าฝ่าบาททรงคัดเลือกชายาตั้งแต่แต่งตั้งฮวงโหอีกแล้วไม่กระตำหนิติเตียนฝ่าบาทที่ทรงปล่อยชีหนานทำตามอำเภอใจมากเกินไปพอจบแล้วยังได้เรียงความผิดใหญ่8ประการของจวนชีหนานอีกทำให้เหล่าขุนนางพากันจงเกลียดจงชังไปด้วยราวกับว่าสวรรค์จะส่งลงมาให้เป็นคู่ปรับเขาโดยเฉพาะก็ไม่ปาน แม้จะรู้ว่าตาแก่คนนี้เป็นขุนนางผู้ภักดีเป็นแม่ทัพผู้มีความสามารถก็เถอะแต่ทุกครั้งที่ได้ยินคำว่าเถาเหรินเต๋อสามคำนี้ต้วนไปเย่ก็ยังคิดอยากจะป้อนแมลงพิษสักตัวใส่ปากเขาด้วยตัวมือของตัวเอง ใต้เท้าคนแล้วคนเล่าธุระแล้วธุระเล่าและคนสุดท้ายก็คือหลิวต้าเจยงทว่าไม่ใช่เพื่อราชกิจเพียงเอ่ยอย่างปลาบปลื้มยินดีว่าหลานชายคนเล็กของบ้านจะอายุครบเดือนในอีก10 วันให้หลังนี้คิดจะขอประทานชื่อรองจากฝ่าบาทชูเยียนกล่าวว่า นับว่าเป็นเพียงเรื่องดีเรื่องเดียวตลอดบ่ายนี้เมื่อครู่อัครราชครูก็ยังพูดอยู่เลยว่ากำลังจะรอไปดื่มสุราครบเดือนที่จวนอีก10 วันข้างหน้านั่นน่าเป็นเพราะเหล่าเถารู้ตัวว่าเรื่องที่ตนนำมากราบทูลเสนอมันไม่น่าพิสมัยเลยเจตนาพูดเรื่องอื่นจะได้ไม่ถูกฝ่าบาทตำหนินะสิพะยะค่ะ หลิวต้าจะย่งส่ายหัวไม่หยุดนึกไม่ถึงเลยจริงๆว่ากระทั่งหลานชายอายุยังไม่ครบเดือนของกระหม่อมก็ถูกจิ้งจอกเฒ่านั้นใช้ประโยชน์เอาเสียได้นี่ไม่ใช่เรื่องจะหายกันได้ด้วยเนื้อลาหม้อไฟเพียงหม้อเดียวอย่างนั้นก็ต้องสองหม้อ ชูเหยียนอดหัวเราะไม่ได้จากนั้นลุกขึ้นยืนแล้วกล่าวว่าไว้ชื่อรองเรียบร้อยเมื่อไหร่แล้วเราจะส่งคนนำไปให้ที่จวนให้ชิงอยู่กินข้าวด้วยกันไหมล่ะขอบพระทัยเป็นอย่างสูงพระยากาฝ่าบาทแต่เย็นนี้กระหม่อมมีธุระอาคารโอกาสมาเยือนถึงเรือนหลิวต้าจะย่งกล่าวฉะนั้นเราก็ไม่รั้งเจ้าไว้แล้วนะจูเหยียนตบบ่าเขาเบาๆประเดี๋ยวพอออกไปแล้วเจอท่านอัครราชครูจะลืมไถเงินมาสักหน่อยแต่นะหากไม่เห็นแก่หน้าตาหลานชายไอ้ชิงดีกาไม่คุเราก็คงไม่รับหรอกพยากาหลิวใต้ย่งพยักหน้ากระหม่อมจะต้องหลอกเอาเงินเขามาก้อนหนึ่งให้จงได้ โอ้ย เจ้าเล่ห์นะทั้งฝ่าบาททั้ง ฝ่าบาทรอจนทุกคนจากไปหมดแล้วสือสีกงกงถึงค่อยเข้ามาและเอ่ยจะเสด็จกลับตำหนักบรรทมไหมพะยาค่ะนอนมาพักหนึ่งแล้วอ่ะเรื่องนี้ยังไม่ง่วงเวลานี้ยังไม่ง่วงชูเหยียนส่ายหัวแล้วถามคนเช้ายาผู้นั้นเข้าวังมาแล้วหรือยัง ทูลฝ่าบาทมาแล้วตั้งแต่เมื่อสองชั่วยามก่อนพะยะค่ะผู้บัญชาการเซี่ยงไปรับมาด้วยตัวเองสือสีกงกงกล่าวทั้งหมดถูกจัดให้อยู่ในตำหนักอีซินพะยะค่ะไม่เลวชูเหยียนพยักหน้าแล้วเอ่ยไปกันเถอะกลับตำหนักบรรทม สุสีกลกงงงงอยู่ในใจไม่กล้าตัดว่าไม่เหนื่อยอยู่เลยยามนี้ทำไมที่กลับตำหนักบรรทมแล้วเล่านึกว่าจะได้พบกับคนเช้ายาพวกนั้นเสียอีก ตำหนักบรรทมอยู่ไม่ห่างจากห้องทรงพระอักษรหลังจากผลักเปิดประตูต้นไปยังนั่งรอเขาอยู่ที่โต๊ะและอ้อโอซูซีกงกง ตบอกตัวเองแรงๆในใจนี่สมองตนเป็นอะไรไปแล้วนะนะคนเช้ายามาชีนันหวังก็ย่องต้องมาด้วยฝ่าบาทถึงได้ต้องรีบเร่งกับตำหนักบรรทมนี่เอง ต้นไปเย่กล่าวเห็นนอกห้องหนังสือมีคนเยอะแยะออกปานนั้นยังนึกอยู่ว่ากว่าจะกลับมาคงเย็น คนไม่น้อยแต่ธุระก็ล้วนไม่ใหญ่ชูยันนั่งลงตรงข้ามเขาขอเพียงชายแดนไม่เกิดความวุ่นวายเรื่องอื่นล้วนแก้ง่าย ไม่ไปดูคนชาวยาผู้นั้นหรือต้นไปเย่ถามชูเหยียนส่ายหัวปล่อยให้รอไปสักหลายวันก่อนค่อยว่ากันแต่ข้าไปมาแล้วต้วนไปเย่เอ่ย คนทั้งกลุ่มกำลังบ่นกระปอดกระแปดอยู่ในห้องบอกว่ามีคนเก็บกวาดตำหนักเย็น ไม่ใช่ไม่มีคนเก็บกวาดแต่เป็นไม่มีคนปรนนิบัติชูเหยียนกล่าวไม้กวาดถังน้ำล้วนมีหากชอบอากปัดกวาดเอาเองก็ได้นี่ต้นไปเย่ยิ้มแย้มฟังเนื้อหาที่คุยกันในนั้นมีอยู่สองคนที่เคยเข้ามาในวังเมื่อ10 กว่าปีก่อนคล้ายว่าอดีตจักรพรรดิจะทรงให้ความสำคัญทีเดียวชูเหยียนพยักหน้าอีก3 วันเราค่อยไปดูพวกเขา ถ้าอย่างนั้นตอนนี้ยังไม่คุยเรื่องนี้ต้วนไปเย่เอ๋ยท่านอาจารย์กลับจากภูเขาอี้กวนแล้วผู้อาวุโสหนานหรือชูเหยียนถามสืบเรื่องอะไรมาได้บ้าง ต้นไปเย่ส่ายหัวแล้วเล่าสถานการณ์ภูเขาอี้กวนให้ฟังคร่าวๆรอบหนึ่งอย่างที่คาดเดาเอาไว้ชูเหยียนเอ่ย ก่อนหน้านี้ข้าส่งจดหมายไปถึงปราสาทเขาสุริยันจันทราเซียนเฟิงเองก็บอกว่าไม่คล้ายจะเป็นเรื่องจริงเช่นกันสามารถตายและฟื้นได้นอกจากผู้อาวุโสหนานแล้วในยุทธภพนี้เห็นทีจะไม่มีคนที่สอง ท่านอาจารย์ไม่ได้ตายและฟื้นหรอกนะแต่เพราะยังไม่ได้ตายแต่แรกต่างหากแค่ฝึกฝนวิทยยุทธมากเกินไปหลากหลายเกินไปจึงยากจะเลี่ยงให้บาดเจ็บถึงชีพจรหัวใจนั้นเลยต้องแสร้งตายเพื่อรักษาอาการบาดเจ็บเป็นพักๆอยู่ใต้ดินเร็วสุดก็1 เดือนกว่าช้าสุดก็หลายปีต้วนไปเย่กล่าวล้านอีจ้านพวกนั้นแม้จะบอกว่าเคยเป็นจอมมารแต่ก็เป็นเรื่องหลายสิบปีมาแล้วดังว่าคนตายนี้สลายพวกสำนักทั้งหลายที่เขาเคยทำร้ายคิดดูแล้วคงไม่เจ็บแค้นอยู่นานนักหากจะพูดถึงว่าใครที่ยังจดจำเขาได้ไม่รู้ลืม ก็เกรงว่ามีแต่เพียงอดีตสหายรักอย่างชิวจีเท่านั้นซึ่งคือใช่ฟันอันผู้นั้นหรือชูเหยียนเอ่ย ต้วนไปเย่ส่ายหัวใช่พันอันกับชิวจีจะเป็นคนคนเดียวกันหรือไม่ก็ยังไม่อาจแน่ใจน่าเป็นเพียงการคาดเดาของข้าเท่านั้น ในปีนั้นหลานอีจ้านตายด้วยมือชิวจีทั้งสองโตมาด้วยกันตั้งแต่เล็กอีกฝ่ายฝึกวิทยุทธ์อะไรจะสามารถตายและฟื้นได้หรือไม่ก็น่าจะรู้อย่างแจ่มแจ้งชัดเจนสิไม่ควรจะมาระแวงสงสัยเพียงเพราะค่ายกลเก้าชั้นฟ้าเพียงอย่างเดียวชูเหยียนกล่าวเช่นนี้ถึงยังคิดไม่ออก คิดไม่ออกก็ไม่ต้องคิดแล้วต้วนไปเย่เอ๋ยเจ้าสนใจแค่เรื่องในราชสำนักก็พอส่วนเรื่องในยุทธภพทิ้งไว้ให้ข้าจัดการ ชีนันหวังยื่นมือเข้ายุ่งกับเรื่องในยุทธภพจงหยวนหากถูกอัครราชครูรู้เข้าแล้วก็ต้องตีอกชกตัวอีกเป็นแน่ชูเหยียนยิ้มพลางมองเขา ข้ากำลังตั้งตารอยั่วโมโหตาแก่นั้นอยู่พอดีต้วนไปเย่ย้ายไปนั่งที่เก้าอี้ข้างเขาจะออกไปเดินพักผ่อนหย่อนใจหน่อยไหมเห็นเจ้าอุดอู้อยู่ในห้องหนังสือตลอดบ่าย คืนนี้ในเมืองหลวงมีเทศกาลชมโคมดอกบัวทุกที่มีแต่ผู้คนไม่ไป ไม่ไปอะชูเหยียนเอ่ยไม่อย่างนั้นเดี๋ยวเกิดเรื่องวุ่นวายอีกชมโคมดอกบัวหรือต้วนไปเย่กล่าวก่อนหน้านี้ข้าไม่เห็นเคยได้ยินก็ไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษหรอกก็คนแค่มารวมตัวกันจัดงานครึกครื้นขึ้นมาสักอย่างก็เท่านั้นชูเหยียนเอ่ยอัครราชครูเถาก็จะพาหลานชายไปยังมีใต้ทานในราชสำนักอีกจำนวนไม่น้อยด้วยหากว่าเห็นชีนันหวังปรากฏตัวเกรงว่าเป็นลมหมดสติไปเสียตรงนั้นข้าแปลงโฉมก็ไม่เป็นไรแล้วต้วนไปเย่กุมมือเขา ให้เจอข้าก็ไม่ได้เหมือนกันชูเหยียนกล่าวยากนักกว่าจะรับมือกับพวกเขาเสร็จมีเหตุผลอะไรตัวเองต้องวิ่งออกไปพบเจออีกรอบอย่างนี้ก็ไม่ได้อย่างนั้นก็ไม่ได้ต้วนไปเย่เท้าคางพรางกล่าวน่าเบื่อ น่าเบื่อไปหอนางลมสิชูเหยียนเลิกคิ้วมองเขาถ้ารู้ก่อนว่าเจ้าจะจำฝังใจเช่นนี้เมื่อวันข้าก็พูดออกมาแล้วต้นไปเย่หัวเราะไม่ได้ร้องไห้ไม่ออกไม่ขอปิดบังหากเจ้าไม่พูดขึ้นมาก็คงลืมเรื่องนี้ไปจริงๆแล้วก็ต้องขออภัยพี่พูดด้วยนะ <laughs> ไปตอนนี้ก็ยังไม่สายชูเหยียนเอ่ยไม่ไปอ่ะพรุ่งนี้ค่อยไปวันนี้ข้าอยากอยู่เป็นเพื่อนเจ้าต้วนไปเย่กล่าวอย่างนั้นข้าเดินเล่นเพื่อนเจ้าที่อุทยานหลวงนะในตำหนักบรรทมมันอุดอู้จริงๆชูเหยียนเอ่ยว่าไม่สู้ไปโรงเตรียมเจ้าพักดีกว่าไหม ต้วนไปเย่นั่งตัวตรงรู้สึกประหลาดใจเล็กน้อยชูเหยียนกล่าวนั้นก็มองเห็นโคมดอกบัวเหมือนกัน แม้จะห่างไปสักหน่อยแต่การมองดูเปลวเทียนวิบไหวบนผิวแม่น้ำยามค่ำคืนทิวทัศน์งดงามอย่างหนึ่ง ในเวลาต่อมาเอกอีเอกไม่ใช่ดิในโรงเตรียมต้นยากำลังถามจริงนะก็ต้องจริงอยู่แล้วสิรอกลับไปชีนานเมื่อไรอาจารย์จะลงหลุมไปขุดขึ้นมาให้เจ้าทันทีนานมอเยียชูมือลั่นคำสาบาน ต้นเหยาทำจมูกฟุตฟิตคนนี้ห้ามหลอกข้านะแน่นอนแน่นอนนานมอเยียพยักหน้าไม่หยุด ต้นเหยายื่นเนื้อเสียบไม้ในมือส่งให้เขาตกลงนานหมอเยียยิ้มจนเป็นหน้ายับย่นรับมากินท่าทางดีใจเหมือนเด็กๆเสียงฝีเท้าดังมาจากบันไดต้นเหยานิ้วหน้าทำไมฟังดูเหมือนมีสองคนนั้นหมอเยียพูดไปอย่างนั้นไม่แน่ว่าอาจจะเป็นฝ่าบาท ต้นเหยาแนบตัวประตูมองผ่านรอยแยกเอ่ยด้วยความประหลาดใจเป็นฝ่าบาทจริงๆด้วยจริงเหรอนานหมอเยียสนอกสนใจขึ้นมารีบตามไปแนบตัวกับประตูแอบมองดูอยู่ข้างๆกันต้นไปเย่ชูเหยียนเข้าห้องนอนไปด้วยกัน นานหมอเยียกับต้นยาวไม่ได้นัดหมายแต่มีเป้าหมายหนึ่งเดียวพลันเคลื่อนย้ายจากประตูไปที่ผนังในชั่วพริบตาแล้วตั้งอกตั้งใจแนบหูฟัง แนบหูฟัง หูฟังอะไรอ่ะ เอ้า527หายไปไหนอ่ะ528หายไปไหน ขออภัยหายไปไหนหน้าหนึ่งเนี่ย เดี๋ยวนะ528ขอโทษที แนบหูฟังโอ้ยตายแล้วตายแล้วหนังสือหายไปหน้าหนึ่ง จบอย่างนี้เลย หน้ามันหายไปหน้าหนึ่งครับ ไม่รู้หลังจากนั้นเขาพูดเรื่องอะไรมันก็โผล่มาตอนใหม่แล้วว่า จบตอนครับ